สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Entertainment Update Weekend ในวันอาทิตย์นี้นะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้เราก็มีเรื่องราวในสัปดาห์ที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงมา Update กันค่ะ วันนี้อยู่กับ PS ค่ะ
แล้วก็อยู่กับเก่งครับวันนี้เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยนะฮะกับละครเวทีสุดยิ่งใหญ่แห่งปีครับกับสี่แผ่นดิน The Musical ครับซึ่งวันนี้ครับเรามีภาพงานบวงสรวงบรรยากาศวันบวงสรวงเนี่ยมาให้ทุกคนได้ชมกันซึ่งมีนักแสดงมากความสามารถหลายท่านเลยทีเดียวครับที่มาได้ร่วมงานนี้กันนะครับเราลองไปชมกันดูครับ ห้ามพลาดเลยนะครับกับละครเวทีเรื่องยิ่งใหญ่แห่งปีนะฮะกับสี่แผ่นดิน The Musical นั่นเองครับซึ่งจะเปิดม่านการแสดงในวันแรกวันที่ 19 ตุลาคมนี้แล้วนะฮะที่โรงละครเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์เอสพลานาดรัชดาครับถ้าคุณผู้ชมนะฮะยังไม่มีบัตรนะครับรีบหาซื้อกันได้แล้วนะครับที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับและข่าวดีครับสำหรับนักเรียนและก็นักศึกษาเนี่ยสามารถซื้อบัตรได้ในราคาพิเศษครับกับโครงการ SCB Student Ticket ครับสอบถามเพิ่มเติมที่ 602-642-2400-5 ครับ
ค่ะสะดวกวันไหนก็จองกันได้เลยนะคะ มากันต่อค่ะที่ผู้กำกับมากฝีมือคนนี้นะคะ อย่างหม่อมน้อยค่ะหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุลนั่นเองนะคะ ซึ่งล่าสุดค่ะท่านก็มีผลงานกำกับภาพยนตร์อุโมงค์ผาเมืองมาให้เราได้ชมกันนะคะ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ดัดแปลงเค้าโครงมาจากภาพยนตร์เรื่องราโชมอนนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายต่อหลายคนเนี่ยดูแล้วก็ชื่นชอบกันเป็นอย่างมากนะคะและวันนี้ค่ะหม่อมน้อยนะคะ จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับภาพยนตร์ไทยกับคนไทยให้เราฟังกันค่ะนะคะได้ฟังหม่อมน้อยพูดแล้วนะคะ ยังไงแล้วเราคนไทยก็ควรจะช่วยกันอุดหนุนหนังไทยด้วยนะคะ เพราะว่าภาพยนตร์ไทยเองเนี่ยก็มีหลากหลายแนวถือว่าครบได้เลยก็ว่าได้นะคะ ทั้งรักโรแมนติกดราม่าฆาตกรรมสยองขวัญผีก็มีตลกก็มียังไงแล้วช่วยกันอุดหนุนนะคะ เพราะว่าทีมงานเขาก็ตั้งใจกันทุกคนเลยค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมา Update กับข่าวการไม่สบายของคุณแม่คุณนัทมีเรียนะฮะแล้วก็คุณพ่อของพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มด้วยแล้วก็อาการแพ้ท้องของภรรยาพี่มอสด้วยช่วงหน้าหลังโฆษณาครับ
ค่ะ กลับมาสรุปข่าวบันเทิงกันต่อนะคะ ในช่วงนี้ค่ะเป็นเรื่องราวของนักแสดงสาวสวยมากฝีมือคนนี้ นอกจากจะเก่งแล้วยังใจบุญอีกด้วยนะคะพี่นัทมีเรียนั่นเองค่ะ เขาจะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ที่ได้ไปลงพื้นที่พร้อมกับผู้จัดละครค่ะ เพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ รวมทั้งพี่นัทจะ Update เรื่องอาการป่วยของคุณแม่ให้ฟังกันด้วยค่ะ นี่นะคะ ก็ยังไงแล้วก็ขอให้ผลบุญที่พี่นัทได้ไปช่วยคนเนี่ยนะคะ น้ำท่วมก็ส่งผลให้คุณแม่พี่นัทแข็งแรงขึ้นเร็วๆก็แล้วกันนะคะ ส่วนคุณผู้ชมเองนะคะ ใครที่มีกำลังทรัพย์ก็ช่วยในเรื่องของการบริจาคทรัพย์นะคะ หรือว่าใครที่มีแรงเนี่ยก็ลงแรงไปช่วยกันได้เลยตามพื้นที่หรือว่าแพ็คถุงยังชีพต่างๆ ก็ได้เช่นกันค่ะ
ครับผมมาต่อกันที่อาการป่วยของคุณศรีหนุ่มเชิญยิ้มนะฮะซึ่งเป็นคุณพ่อของคุณเจี๊ยบเชิญยิ้มนั่นเองครับซึ่งตอนนี้ครับอาการดีขึ้นแล้วครับแต่ว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยมีวิธีการดูแลและก็รักษาแบบไหนนะฮะลองไปฟังกันดูครับ ยังไงผมก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับคุณอาศรีหนุ่มด้วยนะฮะแล้วก็ขอให้พี่เจี๊ยบเนี่ยรักษาคุณพ่อนะฮะให้หายไวๆนะครับซึ่งถ้าใครเนี่ยมีญาติพี่น้องนะฮะที่มีป่วยอาการคล้ายๆแบบนี้นะฮะอาจจะลองใช้วิธีของคุณเจี๊ยบเนี่ยไปรักษาคนที่บ้านดูก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ อาจจะหายก็ได้นะคะ มากันต่อค่ะที่ว่าที่คุณพ่อมือใหม่นะคะ อย่างพี่มอสปฏิภาณนั่นเองค่ะ ไป Update กันหน่อยดีกว่าค่ะ ว่าอาการของภรรยาของเขาเนี่ยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วค่ะ นะคะยังไงก็รออีกนิดนึงนะคะถึงจะรู้ว่าเพศเป็นหญิงหรือชายนะคะแต่ว่าก็เป็นห่วงเรื่องพี่เกมเรื่องเกี่ยวกับน้ำหนักนั่นเองนะคะยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยค่ะ
มาต่อที่สาวสวยนางเอกสุดฮอตนะฮะหนูนาหนึ่งธิดาครับซึ่งมีข่าวแว่วออกมานะฮะว่าเธอเนี่ยเตรียมที่จะซื้อบ้านเป็นของขวัญให้กับคุณแม่ครับซึ่งหลังนึงเนี่ยราคา10 กว่าล้านเลยทีเดียวครับ
อืม
เรื่องเท็จจริงเนี่ยจะเป็นอย่างไรลองไปฟังกันดูครับ
ค่ะ
หนูนาบอกว่าซื้อบ้านจริงนะฮะแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็ชอบด้วยแล้วก็เป็นการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยต้องทำงานหนักขึ้นนะฮะแต่ว่าก็ได้เก็บตังค์มากขึ้นด้วยนะฮะยังไงก็ถ้าผู้จัดคนไหนนะครับสนใจหนูนานะฮะหรือว่ามีงานที่เหมาะสมกับหนูนาครับติดต่อไปได้นะครับ
อืม ค่ะในช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมจะได้ติดตามของเรื่องราวของสามสาวนี้ค่ะคนแรกนะคะชมพู่อารยาค่ะรับเล่นละครให้พี่หน่อยบุษกรแล้วนะคะคนที่2ค่ะบีน้ำทิพย์ค่ะรับว่าไปลอนดอนกับหนุ่มฮิมนะคะส่วนคนที่3สาวแพนเค้กค่ะมาพูดถึงกระแสละครทวิภพให้ฟังกันหลังโฆษณาค่ะ
กลับมาสรุปข่าวบันเทิงกันต่อนะครับช่วงนี้ขอเริ่มต้นกันที่นางเอกสาวสวยสุดฮอตอย่างพี่ชมพู่อารยาครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีละครมาทาบทามให้เล่นเรื่องใหม่นะฮะชื่อเรื่องว่ารักคุณเท่าฟ้าครับโดยผู้จัดมือใหม่ครับอย่างพี่หน่อยบุษกรนั่นเองครับแต่ว่าบทนี้จะเป็นอย่างไรและทำไมถึงตัดสินใจเล่นและเพราะอะไรลองไปฟังกันดูครับ
อืม
ยังไงก็ติดตามผลงานละครเรื่องใหม่ของคุณชมพู่ได้นะฮะกับรักคุณเท่าฟ้าทางช่อง 3 ครับ
ค่ะเรามาติดตามกันต่อนะคะกับกระแสข่าวของสาวคนนี้ค่ะบีน้ำทิพย์นะคะล่าสุดก็มีกระแสว่าคุณบีน้ำทิพย์เนี่ยควงคุณฮิมไปเที่ยวกันที่ลอนดอนค่ะรวมทั้งอีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณบีน้ำทิพย์เนี่ยนะคะแนะนำเพื่อนางแบบให้กับน้องชายของคุณฮิมค่ะเรื่องทั้งหมดนี้จะจริงเท็จอย่างไรเราไปฟังกันค่ะนะคะคุณบีก็ยอมรับค่ะว่าไปลอนดอนมาด้วยกันจริงแต่ว่าต่างคนเนี่ยต่างไปทำงานของตัวเองนั่นเองนะคะส่วนเรื่องราวที่เป็นแม่สื่อเนี่ยคุณบีก็ขอบอกว่าไม่เกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้เลยค่ะ
มาต่อที่กระแสการตอบรับละครเรื่องทวิภพนะฮะซึ่งสาวแพนเค้กเนี่ยรับบทเป็นมณีจันทร์ครับว่าละครเรื่องนี้เนี่ยเรตติ้งเนี่ยไม่ค่อยดีอย่างที่คาดหวังเอาไว้เท่าไหร่นะฮะแล้วก็
อืม
อีกประเด็นหนึ่งครับที่เห็นสาวแพนเค้กเนี่ยไปช่วยงานให้กับนักการเมืองอยู่บ่อยๆเนี่ย แพนเค้กจะมีข่าวว่าจะลงเล่นการเมืองหรือเปล่านะฮะเรื่องนี้เนี่ยจะจริงเท็จยังไงลองไปฟังกันดูครับ
อืม ค่ะ
เรื่องของการวัดเรตติ้งละครเนี่ยนะฮะเราวัดกันแค่ทางโทรทัศน์อย่างเดียวนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยที่ชมละครทีวีทั้งหลายเนี่ยนะฮะสามารถชมกันได้จากหลากหลายช่องทางเลยทีเดียวนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยซึ่งปัจจุบันเนี่ยคุณผู้ชมก็ชมกันทางนี้กันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการวัดเรตติ้งละครว่าเรื่องนี้เนี่ยเรตติ้งดีเรื่องนี้เนี่ยเรตติ้งไม่ดีเนี่ยอาจจะวัดยากนิดนึงนะครับโดยส่วน่ตัวของสาวแพนเค้กเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนนะฮะช่วงนี้ก็มีคนทักเป็นมณีจันทร์อยู่เสมอๆนะครับซึ่งโดยส่วนตัวเขาเองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า
อืม ง่ายมากค่ะ ใช ดี
รู้สึกดีกับการตอบรับของละครเรื่องนี้แล้วนะฮะแล้วส่วนในเรื่องของการเมืองเนี่ยก็ยังไม่ได้มีใครมาทาบทามนะครับ
ใช่ค่ะ นะคะและช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะในช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมจะได้พบกับนะคะภาพบรรยากาศคอนเสิร์ต10 ปีโปเตโต้ค่ะรวมทั้งมิวสิกวิดีโอเพลงคำไหนของหนุ่มรุจศุภรุจในช่วงหน้าค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Entertainment Update Weekend ครับ ช่วงนี้ขอเริ่มกันที่ภาพบรรยากาศงานคอนเสิร์ต 10 ปี Potato Life Go On ครับ แฟนๆ ที่พลาดงานคอนเสิร์ตครั้งนี้ไปนะฮะ ไม่ต้องเสียดายครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามีภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตครั้งนี้มาให้ทุกคนได้ชมกัน ชมกันเลยครับ โอ้สนุกสนานประทับใจกลับบ้านกันไปนะครับ กับคอนเสิร์ต 10 ปี Potato ครับสำหรับวันพรุ่งนี้ฮะเรามีภาพบรรยากาศคอนเสิร์ตดีๆอีกหนึ่งคอนเสิร์ตครับมาให้ทุกคนได้ชมกันนั่นก็คือ ถึงไหนถึงกันนั่นเองครับอย่าลืมติดตามกับ Entertainment Update พรุ่งนี้ครับ
ค่ะติดตามกันได้นะคะแต่สำหรับตอนนี้ใครที่รอคอยอยู่สำหรับมิวสิกวิดีโอตัวใหม่ล่าสุดของหนุ่มรุจศุภรุจค่ะคำไหนไปชมกันเลยค่ะได้ชมกันไปแล้วนะคะ ใครที่ถูกใจเพลงของหนุ่มรุจนะคะ อยากจะมีเก็บไว้ดาวน์โหลดกันได้ค่ะ ที่ดอกจัน 123 0020 นั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ แฟนคลับของหนุ่มบี้สุกฤษฎิ์นะคะ นี่ถืออยู่นี่เลยนะคะ DVD ค่ะ บันทึกการแสดงสดนะคะคอนเสิร์ต Love ไม่กลัวกลัวไม่ Love สามารถหาซื้อกันได้แล้วค่ะ มีทั้ง DVD และ VCD ด้วยค่ะ
และสำหรับคุณสาวๆนะฮะวันนี้เรามีกิจกรรมดีๆสำหรับคุณผู้หญิงโดยเฉพาะนะฮะแต่จะเป็นกิจกรรมอะไรไปชมกันครับ ถ้าคุณสาวๆนะฮะต้องการเข้าร่วมกิจกรรม Bridgestone Eco Driving Lesson นะครับจะต้องมีคุณสมบัติดังนี้ครับ 1. ต้องเป็นเพศหญิงครับไม่จำกัดวัย แต่ว่าต้องมาพร้อมกับเพื่อนสาวสุดซี้1คน 2. มีหัวใจรักในการขับขี่รถยนต์และรักโลกครับ 3. มีใบขับขี่รถยนต์ 4. ใช้ยางรถยนต์ Bridgestone ครับ ส่งใบสมัครพร้อมรูปถ่ายรถยนต์คู่ใจของคุณนะครับ มาที่อีเมล madamefigaro.thailand@hotmail.com ครับ หรือว่าจะส่ง SMS มาลงทะเบียนนะครับ โดยการพิมพ์ BS เว้นวรรคตามด้วย eco ส่งมาที่ 4242830 ครับ หรือว่าจะโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายการตลาดนิตยสารมาดามฟิกาโร 026698486 หรือ 026698491 ครับ รีบๆส่งกันเข้ามานะฮะ แล้วก็มาเจอกับทีมงานกันได้ในวันเสาร์ที่ 29 ตุลาคมนี้ ฟรีตลอดงานครับผม
ยังไงก็ส่งกันเข้ามาได้เยอะๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ ช่องทางติดต่อสื่อสารกับเรายังเหมือนเดิมค่ะ SMS 4242830 ค่ะ หรือว่าที่ facebook.com/loveactchannel นะคะ ยังไงกลับมาติดตามกันได้กับ Entertainment Update ในวันจันทร์ถึงศุกร์ด้วยนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฉันไม่เคยตั้งใจให้เธอโกรธพูดอะไรผิดไปฉันขอโทษ อย่าโกรธเลยคนดี ฉันไม่เคยอยากไปรักคนใหม่พูดอะไรผิดไปฉันเสียใจ